ชีวิตหลังแต่งงานมันเหมือนข้าวเย็นในตู้เย็น กินได้ทุกวันแต่ไม่อร่อย ประโยคที่ลอยเข้ามาในหัวของเอิร์ธขณะนั่งเล่นมือถืออยู่บนโซฟา ใต้แสงไฟสีขาวนวลของห้องนั่งเล่น ที่เงียบจนได้ยินเสียงแอร์หายใจ เสียงจากห้องครัวมีแค่เสียงจานกระทบกันเบาๆนิด เมียของเขากำลังล้างจานแบบที่เธอทำทุกคืน เหมือนทุกคืน ไม่มีอะไรใหม่ พี่กินอิ่มไหม อืม อิ่มแล้ว เขาตอบพลางไถมือถือไปเรื่อยๆ ไม่ได้เงยหน้าขึ้นด้วยซ้ำ นิดเดินออกมานั่งข้างๆ กลิ่นสบู่จากตัวเธอลอยมาแตะจมูก สะอาด เรียบง่าย และไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่า เมียดีๆ เธอไม่ได้แต่งหน้า ใส่เสื้อยืดตัวหลวมกับกางเกงวอร์มเหมือนเดิม เธอยังน่ารักแต่ไม่เร้าใจอีกต่อไป วันนี้เหนื่อยไหม เธอถามต่อ ก็เรื่อยๆอะ งานเดิมๆ บทสนทนาสั้นๆ เหมือนหุ่นยนต์ที่ตั้งโปรแกรมไว้ เขาหันไปมองเธอ แล้วนึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายเดือน ไม่มีการสัมผัส ไม่มีรสจูบ ไม่มีคำหวานหลังเลิกงาน ไม่มีแม้แต่แววตาที่มองกันเหมือนเมื่อก่อน บางอย่างมันตายไปโดยไม่มีใครจัดงานศพให้ ความตื่นเต้นในชีวิตคู่ก็คือหนึ่งในนั้น คืนนั้นเอิร์ธนอนไม่หลับ เขาหยิบมือถือขึ้นมา เข้าไลน์กลุ่มลับที่เพื่อนในออฟฟิศเคยลากเข้าไป โพสต์ล่าสุดมีคนรีวิวโรงแรมม่านรูดใหม่ย่านบางนา บอกว่าเตียงดี ไฟสวย มุมถ่ายคลิปแจ่ม ใต้โพสต์มีคนแปะรูป partner ที่ดูไม่ได้เป็นแฟนกัน มีทั้งคู่แท้ ชายหญิงเดี่ยว ไปจนถึงกลุ่ม เขาลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายพิมพ์ลงไปว่า ใครเคยชวนแฟนเล่นสามคนแล้วชีวิตดีขึ้นบ้าง แชทเด้งทันที โคตรดี เลิกทะเลาะเลย แฟนยอมเล่นด้วยสวรรค์เปิด แนะนำให้ลองจัดให้ครบเซตแล้วจะรู้ว่ารักมันไม่จืด เขากลืนน้ำลาย รู้ว่ามันเสี่ยง แต่ก็อดใจไม่ไหวที่จะลองคิดต่อ วันต่อมาเขาชวนเมียไปกินข้าวนอกบ้าน ร้านโปรดสมัยคบกันใหม่ๆ นิดดูแปลกใจ แต่ก็ยิ้มบางๆ แบบที่ไม่ได้เห็นมานาน ขณะที่กำลังตักของหวานเข้าปาก เขาพูดขึ้น เบาๆ นิด ถ้าพี่อยากลองอะไรแปลกๆกับเรา แบบที่มันช่วยให้ชีวิตรักมันไม่เบื่อ นิดโอเคไหม เธอเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย หยุดตักไอศครีมแล้วมองหน้าเขานิ่งๆ อะไรแปลกๆของพี่นี่น่ากลัวแฮะ เธอยิ้มมุมปากก่อนพูดต่อ แต่ถ้ามันช่วยให้พี่กลับมารักฉันแบบเดิมได้ งั้นก็ว่ามาเลย เขากลืนน้ำลายอีกรอบ ใจเต้นแรงกว่าตอนสารภาพรักครั้งแรก เราลองเล่นสามคนกันดูไหม เสียงจานขูดกับช้อนเบาๆ ดังขึ้น เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอก็พูดว่า งั้นให้ฉันเลือกคนนะ ชื่อนกนั้นลอยอยู่ในหัวนิดมาหลายวัน เด็กสาวหน้าใสวัย ยี่สิบสี่ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานฝ่ายการตลาดได้ไม่ถึงปี แต่ใครๆ ก็รู้ว่าเธอเป็นดาวของออฟฟิศ นกไม่ใช่แค่สวย แต่เป็นสไตล์ที่นิดรู้ว่าผู้ชายแทบทุกคนมองตาม ผิวขาวอมชมพูแบบคนดูแลตัวเองดี แต่งตัวเรียบร้อย แต่พอดูออกว่าตั้งใจเลือก พูดน้อย ยิ้มเก่ง ขยันทำงาน และมีอะไรบางอย่างในแววตาที่ทำให้เธอไม่เหมือนใคร ที่สำคัญกว่านั้น นิดเคยเห็นสายตาของเอิร์ธเวลานกเดินผ่าน เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงาน นิดเดินเข้าไปทักนก ขณะที่เธอกำลังเก็บของคนสุดท้ายในห้อง กลับดึกเหรอเรา นกหันมายิ้ม ค่ะ พอดีเคลียร์งานแคมเปญอยู่ ขยันจังเลย นิดยิ้มตอบ ก่อนหย่อนคำถามที่เก็บไว้ในใจมานาน เราเคยมีแฟนยังอะ นกชะงักไปนิด ก่อนยิ้มแบบที่อ่านยาก มีค่ะ แต่เลิกกันแล้ว ทำไมล่ะ เขาชอบคนเรียบร้อยกว่านี้มั้งคะ คำตอบเหมือนไม่มีอะไร แต่แฝงอะไรบางอย่างไว้ในน้ำเสียง นิดกลืนน้ำลาย แล้วตัดสินใจถามออกไปตรงๆ แล้วนกเป็นคนเปิดกว้างกับความสัมพันธ์แค่ไหน คืนนั้นในร้านกาแฟเล็กๆ ที่เงียบและแสงสลัว นกกับนิดนั่งตรงข้ามกัน เครื่องดื่มถูกจิบแค่นิดเดียว แต่บทสนทนากลับเดินไปไกลกว่าที่คิด นิดเล่าให้ฟังว่าเธอกำลังมีปัญหาชีวิตคู่ เธออยากลองทำอะไรบางอย่างที่ไม่เคยกล้าทำมาก่อน และนกคือคนที่เธอนึกถึงคนแรก พี่หมายถึงให้หนูเข้าไปมีอะไรกับพี่ทั้งสองคน คำพูดจากปากนกตรงมาก แต่น้ำเสียงยังนุ่ม ไม่มีรังเกียจ ไม่ตกใจ มีแค่ความสงสัย และแววตาที่คล้ายจะลองใจ นิดสบตานกแล้วพยักหน้า ใช่ แต่ไม่ใช่แบบเล่น ๆ นะ พี่อยากให้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของทุกคน นกหัวเราะเบาๆ แล้วเอนตัวพิงพนัก แล้วพี่ไม่กลัวหนูแย่งพี่เอิร์ธไปหรอ ประโยคนั้นทำให้นิดใจเต้นแรงขึ้นนิดหน่อย แต่เธอก็ตอบด้วยสายตานิ่ง ๆ ถ้านกจะแย่งได้ แปลว่าเขาไม่ได้รักพี่จริงตั้งแต่แรกแล้วล่ะ สามวันต่อมาทั้งสามคนเจอกันในร้านอาหารญี่ปุ่น นกแต่งตัวสวยพอดี ไม่โป๊ไม่แรง แต่มีความเป็นผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์ เอิร์ธเงียบกว่าปกติ ช้อนตาแทบไม่กล้าสบกับนิดและนกพร้อมกัน แต่บรรยากาศกลับไม่อึดอัด เพราะมันมีเคมีบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างสามคน บทสนทนาธรรมดาธรรมดากลับมีแรงดึงดูดแปลกๆ ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเกินเหตุ ก่อนกลับนกพูดเบาๆ ระหว่างยืนรถ พี่ทั้งสองน่ารักดีนะ ถ้าได้อยู่ด้วยกันสามคนคงสนุก เสียงติ้งจากลิฟต์ชั้นเก้าดังขึ้นเบาๆ ในคอนโดหรูย่านกลางเมือง เอิร์ธเดินนำเข้าไปในห้องพักที่จัดไว้ล่วงหน้า ห้องขนาดกลาง แสงไฟ warm ขับผิวให้อุ่นนุ่ม เงาบนผนังเคลื่อนไหวเบาๆ ตามม่านที่ลู่ลม นิดเดินตามหลังมาช้าๆ ใส่ชุดเดรสผ้าพลิ้วบางที่ไม่เคยใส่มาก่อน เอิร์ธมองเมียตัวเองผ่านกระจก เขาเผลอหลุดยิ้มออกมา สวยมากเลยนะ นิดไม่ตอบ แต่แค่ยิ้มบางๆ ในแบบที่เขาไม่ได้เห็นมานาน นกมาทีหลังสุด ประตูเปิดพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆ ของน้ำหอมผู้หญิง เธอใส่เสื้อเชิ้ตขาวตัวหลวมกับกางเกงสั้นธรรมดา แต่ทุกฝีก้าวของเธอกลับน่าดู โห บรรยากาศแบบนี้ พี่เอิร์ธกับพี่นิดเตรียมตัวมาดีจังเลยนะคะ ไม่มีใครตอบ มีแค่ความเงียบที่เหมือนแรงดันไฟรอระเบิด ทั้งสามคนต่างรู้อยู่เต็มอกว่า คืนนั้นมันจะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ไวน์แดงหนึ่งขวดถูกเปิด เสียงเพลงแจ๊สเบาๆ ลอยคลออยู่ด้านหลัง บทสนทนาเบาๆ เริ่มจากเรื่องงาน เรื่องเพลง ไปจนถึงคำถามที่ไม่มีใครอยากถามตรงๆ นกเคยทำแบบนี้มาก่อนไหม นิดถามระหว่างที่รินไวน์แก้วที่สอง นกสบตาเธอแล้วส่ายหน้า ไม่เคยค่ะ แต่หนูอยากลอง เพราะหนูรู้สึกไว้ใจพี่ทั้งสองคน ทุกอย่างเกิดขึ้นช้าๆ ไม่รีบเร่ง ไม่ใช่ภาพหนัง ไม่ใช่เสียงคราง ไม่ใช่ถ้อยคำหยาบ มีแค่สายตาที่สบกันนานขึ้น ฝ่ามือที่แตะเบาๆ จนรู้ว่าร้อน เสียงลมหายใจที่เปลี่ยนจังหวะ และแสงไฟที่หรี่ลง พร้อมเสื้อผ้าที่ถูกวางไว้ปลายเตียง เอิร์ธไม่เคยรู้มาก่อนว่า เสียงหายใจของผู้หญิงสองคนที่ไม่เหมือนกัน มันจะทำให้เขาแทบหยุดหายใจ มือของเขากำลังถูกประสานไว้ด้วยนิ้วบางสองคู่ แผ่นหลังของนิดแนบกับอก ขณะที่นกโน้มตัวเข้ามา และทุกอย่างก็ดำเนินไปในจังหวะที่ไม่มีใครนำใคร ชั่วโมงนั้นเหมือนถูกกลืนเข้าไปในโลกที่ไม่มีเวลา ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีสถานะ แค่ความรู้สึกและผิวสัมผัส จนกระทั่งทุกอย่างสงบลง พร้อมเสียงลมหายใจของทั้งสามคน เอิร์ธนอนหายใจแรง มองเพดาน นิดซบอยู่ที่อกซ้าย นกเอนหัวบนอกขวา เตียงที่เคยมีแค่สองคน ตอนนี้แน่นขึ้น จนเหมือนจะไม่มีที่ว่างให้ใจหาย สักพักหนึ่ง นกพูดขึ้นเบาๆ เหมือนรำพึง พี่ทั้งสองคนใจดีจังเลย เธอพูดพร้อมยิ้มบางๆ แต่ไม่มีใครตอบอะไรกลับ เพราะในใจของแต่ละคนกำลังเริ่มมีคำถาม มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว และไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง หลังคืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปแบบที่ไม่มีใครพูดตรงๆ แต่ต่างฝ่ายต่างรู้ เอิร์ธเริ่มคิดถึงนกในจังหวะที่เขาไม่ควรคิดถึง แม้ตอนทำงานอยู่โต๊ะเดียวกับนิด เขากลับเหลือบมองหานกก่อนทุกเช้า เวลานั่งกินข้าวกับเมีย เขากลับหวนนึกถึงตอนที่ริมฝีปากของนกแตะที่ไหล่เขา พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆที่ยังติดหู สิ่งที่ควรเป็นแค่ประสบการณ์ กลายเป็นสิ่งที่เขารอ วันไหนนกตอบแชทสั้นๆ เขาจะหงุดหงิด วันไหนนกส่งรูปเซลฟี่เบาๆ เขาจะยิ้มทั้งวัน นิดเห็นทุกอย่าง เธอไม่พูด ไม่ถาม แค่เปลี่ยนตัวเองแบบเงียบๆ เริ่มแต่งหน้าอ่อนๆ ก่อนออกจากบ้าน ใส่ชุดที่มีสไตล์มากขึ้น พูดน้อยลงเวลานกอยู่ใกล้เอิร์ธ และทุกครั้งที่เห็นสามีเธอมองนก เธอจะหายใจเข้าลึกๆ แล้วหันหน้าไปอีกทาง เธอไม่ได้โง่ เธอแค่ยังอยากรักษาอะไรบางอย่างที่เริ่มร้าวไปแล้ว นกเริ่มมานอนค้างอาทิตย์ละครั้ง แต่เปลี่ยนจากชวนกันออกไปข้างนอก เป็นมาอยู่เฉยๆในห้อง บรรยากาศระหว่างเธอกับเอิร์ธเริ่มกลายเป็นแบบที่ไม่ต้องพูด เขาจะเทข้าวให้เธอ ตักกับข้าวแบบรู้ว่าชอบอะไร เธอจะเดินออกมาจากห้องน้ำโดยใส่แค่เสื้อเชิ้ตของเขา นิดยังอยู่ แต่กลายเป็นเพียงผู้ร่วมอยู่ในห้องเดียวกัน คืนนั้น ระหว่างที่นิดอาบน้ำ เอิร์ธกับนกนั่งดูซีรีส์ด้วยกันบนโซฟา เขาเอื้อมไปลูบผมนกเบาๆ แล้วถามเสียงเบาเหมือนกลัวคนในห้องน้ำได้ยิน นก ถ้าไม่มีพี่นิดอยู่ เราจะเป็นอะไรกันได้นะ นกหันมามองตาเขา แล้วตอบเบาๆ พี่สองคนใจดีเกินไป หนูเลยเริ่มอยากได้พี่คนเดียวแล้วอ่ะ คืนนั้น นิดออกมาจากห้องน้ำช้าๆ ในชุดคลุมผ้า ไม่ได้พูดอะไร เห็นเอิร์ธนั่งนิ่ง สายตาเลื่อนลอย นกนอนกอดหมอนข้าง หันหลังให้ นิดไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะลึกๆ เธอรู้ว่ามีบางอย่างมันเกินขีดที่ตกลงไว้ วันต่อมา นิดกลับมาถึงบ้านก่อนเวลา บ้านเงียบผิดปกติ เสียงจากห้องนอนที่ไม่ได้ปิดสนิททำให้หัวใจเธอเต้นแรงผิดจังหวะ ไม่มีเสียงคราง ไม่มีเสียงเตียงสั่น มีแค่เสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงเอิร์ธพูดเบาๆว่า หนูอยู่กับพี่แบบนี้ได้ทุกวันเลยไหม นิดวางกระเป๋าลงกับพื้นอย่างแผ่วเบา น้ำตาไม่ไหล แต่รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในตัวเธอ ขาดดังเปาะ บ้านที่เคยอบอุ่น เริ่มเย็นแปลกๆ โดยไม่มีใครเปิดแอร์ กลิ่นน้ำหอมของนกเริ่มแทนที่กลิ่นสบู่ของนิด ตู้เสื้อผ้ามีเสื้อของผู้หญิงเพิ่มมาอีกชุด แต่ไม่ใช่ของเมีย สิ่งที่เคยเรียกว่าแค่ลอง กลายเป็นอยู่จริง นกเริ่มค้างบ่อยขึ้น จนไม่มีใครเรียกว่านอนเล่น มีแปรงสีฟันของเธอในห้องน้ำ มีชุดนอนแขวนอยู่ข้างเตียง มีรอยลิปสติกที่ไม่ได้ซักบนแก้วกาแฟยามเช้า แต่สิ่งที่หายไปคือ เสียงหัวเราะของนิด เอิร์ธเริ่มรู้ตัว แต่เหมือนรถที่เบรกไม่ทัน เขายังคงอยู่กับนก กอดนก แตะมือ จูบเบาๆตามที่ใจอยาก แต่ทุกครั้งที่หันไปทางนิด เขาจะเห็นสายตาที่นิ่งสนิท เหมือนคนกำลังฝืนหายใจอยู่เงียบๆ วันหนึ่ง นกพูดขึ้นกลางโต๊ะอาหารว่า ถ้าพี่นิดไม่สบายใจ หนูออกไปอยู่อีกที่ก็ได้นะคะ นิดยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่มีแววตา ไม่ต้องไปหรอก อยู่ไปเลย พี่กำลังจะไปเอง เอิร์ธเงยหน้าขึ้นทันที นิดจะไปไหน นิดวางช้อนเบาๆ เสียงของมันกระทบจาน เหมือนสัญญาณบางอย่างที่ไม่มีใครอยากได้ยิน อยู่ไปแบบนี้มันไม่ใช่ชีวิตคู่แล้วพี่เอิร์ธ มันคือบ้านที่ฉันไม่มีที่ยืน คืนต่อมา นิดไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ไม่รับ ไลน์ไม่อ่าน เอิร์ธนั่งอยู่บนเตียง เตียงที่เคยมีสามคน ตอนนี้เหลือเขากับนก พี่คิดถึงเขาใช่ไหม เสียงนกถามเบาๆ ขณะที่เขากำลังเงียบ เอิร์ธไม่ตอบ แค่พยักหน้า ช้าๆ คืนนั้นเขานั่งดูรูปในมือถือ ภาพนิดในทริปต่างจังหวัดเมื่อปีที่แล้ว เธอยิ้มเต็มหน้า ใส่หมวกใบเล็ก ถ่ายกับทะเล ตอนนั้นเขาคิดว่าเธอจืด แต่ตอนนี้เขากลับรู้ว่ารอยยิ้มแบบนั้นไม่มีอีกแล้ว สามวันผ่านไป นิดยังไม่กลับ เอิร์ธเริ่มโทรหาครอบครัวเธอ เพื่อนที่ทำงาน Facebook Instagram ไม่มีใครรู้ เธอทิ้งโน้ตไว้ใบเดียวที่วางอยู่บนหมอนฝั่งเธอ ขอฉันกลับไปเป็นผู้หญิงธรรมดาที่มีแค่คนเดียวรักฉันพอ เอิร์ธวางโน้ตลงแล้วหลับตา ภาพสุดท้ายในหัวคือมือของนิดที่เคยแตะแก้มเขาเบาๆ พร้อมคำว่า อย่าทิ้งฉันไปไหนนะ นกย้ายเข้ามาอยู่เต็มตัว แต่ห้องกลับเงียบกว่าเดิม ไม่มีเสียงเปิดตู้เย็นตอนตีสอง ไม่มีคนคอยเตือนว่าอย่าลืมปิดแก๊ส ไม่มีรอยยิ้มแบบที่ทำให้เอิร์ธรู้สึกเป็นบ้าน เขายังนอนเตียงเดิม ยังใช้แก้วกาแฟใบเดิม แต่มันไม่อุ่นเหมือนเคย เสียงของนกเริ่มเปลี่ยนไป จากเคยหัวเราะง่ายๆ กลายเป็นน้ำเสียงติดเหนื่อยนิดๆ เวลาตอบ จากเคยนอนกอดกันทุกคืน กลายเป็นหันหลังให้กัน โดยไม่มีคำว่าเหนื่อย วันหนึ่ง เอิร์ธเดินผ่านห้องน้ำ ประตูเปิดแง้มไว้ เห็นนกนั่งมองตัวเองในกระจก เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่แววตาเหมือนคนที่หลงทาง นก โอเคไหม เธอเงียบ นานมาก ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ หนูไม่คิดว่าจะกลายเป็นคนที่เข้ามาทำให้คนอื่นพัง แล้วพี่ก็ไม่ได้รักหนูจริงๆ ใช่ไหม เอิร์ธไม่ได้ตอบทันที เขาเดินไปนั่งข้างเธอ คว้ามือมากุมไว้ มือที่ครั้งหนึ่งเคยร้อนรุ่ม แต่ตอนนี้กลับเย็นเฉียบ พี่แค่อยากลอง แล้วพี่ก็หลงความตื่นเต้น แต่ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เหลืออะไรไว้ในชีวิตบ้าง คืนนั้น เอิร์ธหยิบรูปเก่าในลิ้นชักขึ้นมาดู รูปนิดยิ้มสดใสกำลังยืนอยู่กลางทุ่งหญ้า โบกมือให้กล้อง ภาพธรรมดาที่ตอนนั้นเขาไม่เห็นค่า แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ธรรมดานั่นแหละ คือสิ่งที่ไม่มีใครทดแทนได้ วันถัดมา เอิร์ธบอกนกว่าเขาอยากอยู่คนเดียว นกไม่พูดอะไร แค่เก็บของช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความนิ่งสงบ ก่อนออกจากห้อง เธอหันมาบอกเบาๆ หนูขอโทษนะ ที่เข้ามาในโลกที่มันไม่ควรเปิดให้หนูเข้า หลายเดือนผ่านไป เอิร์ธยังทำงานที่เดิม กลับบ้านคนเดียว กินข้าวคนเดียว นอนคนเดียว เขาไม่เข้ากลุ่มไลน์ลับอีก ไม่ตอบแชทใครที่ชวนไปลุยครั้งใหม่ ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะเขารู้แล้วว่า บางประสบการณ์ถึงจะเร้าใจแค่ไหน ถ้ามันแลกมาด้วยความรักแท้ มันไม่คุ้ม วันหนึ่ง ขณะเขาเดินผ่านร้านคาเฟ่เก่าแถวออฟฟิศ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่มุมเดิม ผมยาวขึ้นเล็กน้อย ใส่ชุดธรรมดา แต่ตาเธอยังเป็นตาคนเดิม นิด เธอเงยหน้าขึ้น เห็นเขาแล้วพยักหน้าให้เบาๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีรอยยิ้ม มีแค่แววตาที่บอกว่า เธอสบายดี และเขาควรจะดีได้เหมือนกัน บางทีคนเราก็ไม่ได้พังเพราะเรื่องใหญ่หรอกค่ะ แต่เพราะความรู้สึกเล็กๆ ที่เราไม่ใส่ใจ ความเบื่อที่ไม่มีใครพูดออกมา ความคุ้นเคยที่กลายเป็นความเฉยชา สุดท้ายเราเลยเผลอเปิดประตูให้อะไรบางอย่างเข้ามา เพื่อจะรู้ทีหลังว่าเราเพิ่งปล่อยคนที่รักเราที่สุดออกไป ขอบคุณที่ฟังเรื่องของเราในวันนี้นะคะ ถ้าคุณเคยผ่านอะไรคล้ายๆกัน รู้ไว้นะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฝากกดติดตามช่องนิยายฮับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ เพราะเวรกรรมไม่เคยปราณีใครเลยจริงๆ